อ๋อตรงนั้นแหละตรงสามแยกที่เราเลี้ยวซ้ายมาข้างเลย บ้านนอก
นอนลง
อ๋อ
พอเลย กัดฟันมาก็ เพราะมันเจ็บนี่ไงมันเจ็บมาก
ขึ้นขาเลย เลยถอดรองเท้าเลย
ตอนถอดรองเท้าแล้ว กั้นแล้ว
กั้นแล้ว
เพราะมันเส้นขึ้นเลย ตึงหมดเลย
กัดแล้วกัดฟันแล้ว
มันช้าผมไม่อยากเดินแล้วอ่ะจะไม่อยากเดินเลยจะหาที่พักทีนี้
ยายสมรดูแลหลานชายอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
ถูกใช้บ้านนอกแล้วโกหกเรื่อยเลย
2 กิโล 2 กิโล
โลกกลัวโลกกลัว
2 กิโล
ก็หลักกิโลซ้ายหลักกิโลซ้าย คนเลยโค้งมันเห็นไฟแดง
ทันแล้วคนละ
2 กิโล 2 กิโล
ช่วงนั้นเหรอตอนนั้นมา
ใกล้แล้วไงใกล้ถึงเส้นชัยแล้วไงมันเป็นช่วงพิสูจน์ใจแล้วไงแล้วมาเจอ พระเกจิดัง แกดังด้วย
พี่นาทีรู้จักไหม
รู้เขาจะกราบอยู่
หลวงพ่อบุญหลวงปู่บุญ
ท่านเป็นสายรอเลยท่านเป็นสายปลุกเสกเดิน
มาดักรอ
ก็มา ตั้งไม่ได้ถามมีไม่หยอดเลยอ่ะมันก็ตั้งกับพี่ก้องอ่ะ ถามมีไม่หยอดเลยอ่ะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เขาเรียกพระเลขาเนาะ
แล้วมาดักรอเลย เขาบอกว่าเขาดูคลิปลุงแล้วเขาสงสาร
เบาๆเบาๆนะคะ เอาเบาๆพอแล้วบอก นี่ค่ะนวดให้นะ โอ้นะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าพอแล้วนะคะเพราะว่านวดนานแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนแรกนะคะ FC นะคะ
แต่ป้าเป็นคนพัฒนาจริงนะ ป้าพอดีเลย วิ่งเลย
แล้วตอนที่เห็นพระแล้ว
ได้บุญได้กราบจริงนะ
ทำไมก้มกราบคุณสีแดงมาก
โอ้ยเมื่อยแทน
ไม่แต่จริงๆไม่ได้
ไอ้รู้ไหมว่าต้องขอข่าวที่ภูเขาคืออะไร มายาลา ป้าเอาข่าวลงไปจึ๊กแรก จึ๊กแรกเลย
หรือว่าขาชาไม่รู้สึกอะไรแล้วเลย
ไปรอซื้อมากินแล้วเดี๋ยว
ป้าน่ะเออเลยนะ
กูบริยาง
แต่ว่าคุณ
ไปนั่งรอซื้อ
ได้กล่าว
แรง
พระป้ารู้ไหมว่าพระสอง พระเกจิ พระเกจิเนี่ยหลวงปู่บุญเนี่ยไม่ได้กราบง่ายๆ
หลวงปู่บุญไม่ได้แต่พ่อหลวงปู่บุญได้
ใช่หลวงปู่บุญอายุ97 พรรษา
ป้าบอกว่า ป้าถึงไงคือมาถึงปั๊บแล้วก็จอดปั๊บแล้วก็
ช่วงที่เร่งที่สุด แล้วอยากมาถึงเร็วที่สุดที่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
เปลี่ยนรองเท้านั่นแหละ
กำลังถ่ายคลิปที่ช่อง
ไกลอยู่หลังช่างเถอะ
ไม่รอแล้ว
ไปไม่รอแล้ว จนพี่แอนบอกว่า พี่แอนบอกว่าสาวมันบอกว่าไปรถไปรถไปรถ
เออเพิ่นเมื่อเหรอเด้อ เพิ่นเมื่อเหรอ
เอาสมมติว่ารับโทรศัพท์
ฮะ
แสดงห่วงหมาด้วยนี่
ใคร
โอ้อย่าบังโอ้
จะบนอนขึ้นจะผ่านเลย บอกให้บรรยากาศ
เออ
อย่าบ่ต้องย่านเลย
เรา
ขากลับก็ค่อยแวะกลับ
ไว้จากวัดนะ
ไปดู
เวลาแกแล้ว
ข้าวกินข้าว
ข้าวตรงนี้2 นาที
ลุงบอกว่าตอนนี้นาทีแรกก็ไม่อยากเดินแล้ว
เย็นใช่ไหม
ยังตึงอยู่ไป
พอไปพอไป
ไปได้อยู่
ใจสุดยอดเลยแม่
ไปได้อยู่
ใจแกสุดยอดเลยค่อยค่อยขับรถค่อยยังหลับในเลยแล้วเขาเดินมาเดินนี่
แม่ระวัง
ไปเรื่องในเสา
ฮะ
เรื่องมาต้องย่างก่อนแล้วนะ
ใจแกจะได้คนนี้หลอกใจกันเลย ไหนบอกเลย
บ่ว่ารถก่อนแรกได้การจอดอยู่เลยอยู่ว่าย่างมา โอ้ย
ขอบคุณ FC นะคะยายก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
คือเราไปรอซื้อ
ขอบคุณ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนล